พี่น้องคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ สถานีวิจัย ที่สูง คณะเกษตรนะคะ
ใช่แล้ว
ขุนช่างเคี่ยน โหที่เห็นนั่นก็คือสิ่งที่เราตามหากัน มานานคืออะไรคะ
อะไรนะพญาเสือโคร่ง
ดอก พญาเสือโคร่ง มีหมาอยู่ข้างล่างหนึ่งตัว แล้วก็มา reach target ของเราแล้ว โอ้ภูมิใจจังเลย
My house.
ก่อนอื่นขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาติดตามกัน ฉันมาเที่ยวดอยนะ
คล้ายๆกับคอเชสเทียเลยอะ
หืม
ต้น
มีใครเห็นดอกพญาเสือโคร่งบ้าง
กาแฟนะ
มันคือต้นกาแฟ
กาแฟรักก้าหรือเปล่านะ
เราเจอหมาหลายตัวมากเลยที่นี่
หวัดดี
เป็นไงแล้ว
ฉันไม่ทำอะไรเธอนะ
กระปุกกาแฟ
เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้พี่ยังบอกว่าหนาวเลย
ฉันเสียดายฉันไม่ได้เอาหมวกมา
เมื่อกี้มีหมวกขายทำไมพี่ไม่ซื้อล่ะ
แพง
แพง แม่ นี่ไงดอยสีชมพูที่เราตามหา มันร่วงหมดแล้วน่ะ <laughs> มันเหลือแต่กิ่ง <laughs> มันชมพูหน่อยเดียวเอง
เหลือแต่กิ่งจริงแล้ว
อืม แล้วเรามาดูอะไรกัน เรามาดูกาแฟ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระ ที่ให้การสนับสนุน เรามาตลอด ในวันนี้เรามา อาบแดดกันบนดอยปุยขุนช่างเคี่ยน เรามาดูอะไร คนเต็มเลย มาทำไม
กาแฟ ทำไมเขาต้องให้ป้ายแดงด้วยกูเลย
แฟเต็มเลย
เป็นคนละพันเลยน่าจะ
เขาก็ต้องห้อยไว้
และแล้วนะคะ อันนี้ก็คือศูนย์วิจัยที่ ขุนช่างเคี่ยนนะคะ ก็ กาแฟอาราบิก้าหอมมาก ตอนนี้เนี่ยได้กินแล้วแบบอยากกินกาแฟ
ตัดกัน
และนี่ ก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไร สีส้มอ่ะ
มีวันไหน
เหมือนคนถ่ายเลยอ่ะ น่ารักสวย
ชมตัวเองอ่ะพี่ชมตัวเองได้ไงอ่ะทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
มีบ้านพักด้วยอ่ะ
ดอยสีชมพู
เราเห็นดอกสีชมพูแต่ไกลๆ
แรงมาก มันร่วงเหลือครึ่งต้นแล้วอ่ะ
ใช่
มันต้องชมพูกว่านี้สิ พี่กับหนูอะ แฟไหมอ่ะ
นี่คือกาแฟอาราบิก้า มันหอมมาก
ถ้าเราเอาไปบดที่บ้านล่ะ มันจะกินได้ไหมอ่ะ
มันหอมมากเลย แต่ต้น
นี่คือต้นของกาแฟ พี่นี่กาแฟจริงๆเลยเนาะ กาแฟมากๆเลยอ่ะ
ชมหรือว่าอะไรเนี่ย บอกว่าฉันเป็นกาแฟเหรอ
พี่กับ
ฮะ เธอว่าฉันเป็นกาแฟงั้นเหรอ
พี่จะถ่ายสิฉันเขินนะ เราไปดูเขาคั่วกาแฟกันไหม บ้านหลังนั้นโวยวายมากเลยอะ เหมือนอยู่กันแค่นั้นอะ โลกของเรา โลกของเราสองคน
ใช่
เสียงหมากัด บนดอยนี่มีหมากัดกันน่ะ
ฉันอยากถ่ายรูปไว้จริงๆเลยหมาสองตัวที่มันกัดกันน่ะนะ
นี่คือต้นอะไร นี่ใช่ มันมีดอกสีขาว มันคือดอกท้อ เราไปดูกันเถอะ
โอ้ยจริงเหรอ
ดอกกาแฟ หรือดอกท้อ
ว่าไปละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นกาแฟ
มันคือดอกท้อแหละ
ต้นท้ออย่างนั้นหรือ
นี่ก็คือลูกของมันที่ยังไม่โต สีเขียวสองแกน มันสวยมากเลยอ่ะ มันไม่มีใบเลยอ่ะ ฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์พี่ด้วยแหละ
อะไรคือธรรมชาติก้นขาว
ทำไมมันมีสิ่งนี้ อยู่บนดอยฮะ
เขาเรียกว่าใยแมงมุมอ่ะเธอ รู้จักไหม
สิ่งนี้เนี่ย สิ่งนี้เนี่ย
ใยแมงมุมบนยอดหญ้าเนี่ย
ทำไมนักท่องเที่ยวทำกันแบบนี้ ไม่ใช่มีแค่อันเดียวนะ ฉันจะเก็บมาให้ดูอีก นี่ก็มี นี่เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยเหรอ นั่นด้วย ขวดน้ำนี่เหรอ ทำไมเขาทำเป็นแบบนี้นะ
อืม
ไม่ใช่แน่ๆ นี่มันอะไรอ่ะ
เราไปดูนั่นเถอะ
ไม่ใช่คนดีนะ
มันต้นอะไรนั่นน่ะ
คือสวนท้อ พี่อย่าท้อนะ พี่ต้องเข้มแข็ง
ฉันเห็นเธอบอกว่าท้อทุกต้นเลยอ่ะ
ไม่ท้อกับกาแฟอ่ะ ที่นี่กาแฟมากเลยอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันมีใยอันนี้ด้วยเนี่ย ฉันกลับไปฉันได้ซักรองเท้าใหม่แน่เลยอะเธอ มันคือดอกอะไร
พระเจ้าฉันต้องการหมอก ฉันอยากให้มันเย็น กบรี กบรีคุณอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ
กบรี
คงจะ คงจะไม่มีอะจ้ะ อังสุมารินจ้ะ แถวเนี้ยเนี่ย
คุณอยู่ไหน กบรี
ความเสื่อมโทรมของธรรมชาติ
เฮ้ยเราไม่สามารถข้ามอ่ะ สะพานพังอ่ะ โอ้ยเสียใจ
ดูสิ แล้วเธอจะข้ามไปได้อย่างไรล่ะ
เอ้ย พังซะแล้วอ่ะ พี่ชายหนูอยากข้ามไปนะ
มันเป็นศาลากลางน้ำที่เสื่อมโทรมอะ
ฉันอยากจะไป อยากไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
นี่เธอจะไปจริงๆเหรอ พยายามจริงๆเลยเฮ้ย ฉันว่าเธอกลับมาเถอะ
อ้าวอยากขึ้นไปเหรอ ดูสาหร่ายนี่สิ
เธอจะได้ซักรองเท้าใหม่นะ
โอ้ my god ลูกออส ลูกออสเต็มเลย ฉันกลัวลูกออส
เอาไม่ชอบกินเหรอหวกกันอะ
หวก นี่ฉันจะหน้าเหมือนอีหวก ฉันจะไปหาบันได บันไดบันได
ฉันว่าเธอไม่ต้องพยายามแล้วหรอก
โกลิอยู่บนนั้นหรือเปล่า
โกโบริไม่ใช่ชะนีงี้นะ
ฉันจะไปหาเธอ
เธอจะปีนต้นไม้เหรอ
เธออยู่ไหน พี่จะถ่ายฉันอีกนานไหม
ฉันว่านะมันคงจะเป็นอะไรที่สนุกดีอ่ะ
โกลิ